สวัสดีค่ะ
ยังไม่มีคน
อ๋อ สวัสดีค่ะ ก็ยังไม่มีคน
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีใครอยู่ไหมคะ
เฮ้ย
วันนี้ห้ามหยุดพูดนะคะสิบนาที
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้ห้ามหยุดพูดงั้นก็กินเข้าไปค่ะวันนี้
วันนี้เราจะมารีวิว ชากัน เริ่มจาก อันนี้เป็นชา ดอกไม้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
หืมอร่อยมาก
อุ้ยวันนี้คนดูสองพันบ้าปะเนี่ย
ตื่นได้แล้วกินพูดแล้ว
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
วันนี้เราจะมากิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะวันนี้พูดไป
ขนม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่บอกหรอก
อ้าว เออ ใช่ใช่ เราอยู่ที่ร้านขนมร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ
ไม่บอก เราอยู่ที่ เอ่อ บ้านพี่แพม
ก็คล้ายๆนะ
คล้ายๆปะ
คล้ายๆคล้าย
ชาดอกรัก เอ้ยทุกคนเราจะมีอะไรจะอวดด้วย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่อวดหรอก เอ้ยอวดได้ไหม
ไม่ได้ห้ามอวด
ก็ได้ไม่อวดก็ได้
เดี๋ยวให้ดูที่หลัง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ว้าว มีคนบอกว่า
วันนี้พูดภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
ถ้าพูดอื่นไม่พูดบ้าง
คือวันนี้วันนี้เราลงโทษให้พูด
คือวันนี้กำลังโดนลงโทษให้ไลฟ์แล้วก็ห้ามห้ามหยุดพูดนะคะทุกคน
ห้ามหยุดพูด วันนี้เล่นเกมแพ้นะคะ
แพ้ทุกเกมอ่ะ เคยชนะบ้างไหม
มีเกมอื่นด้วยเหรอ
แคทแมกกาซีนก็แพ้
อ๋อ
แพ้ตลอด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนชวนคุยหน่อยได้ไหม ไม่มีสิบนาทีหรือยังเนาะ
<laughs>
อีกเจ็ดนาที
อีกเจ็ดนาทีหรือผ่านไปแล้วเจ็ดนาที
ผ่านไปแล้วเจ็ดนาที
เฮ้ยอันอันนี้อร่อย
เฮ้ยทำไมมีช้อนเดียวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาให้ อ่ะ
อยากกินมันอ่ะ
มันไหนอ่ะมันคือมันเหรอ
ไม่เอาไม่กินแล้ว มันคือมัน
ใช่เหรอ ยาแก้แพ้ต้องเข้าแล้วลูกหุย
จริงครับ
เพราะว่าแพ้บ่อยมาก
เพราะว่าแพ้บ่อยมาก
แพ้เกม
แพ้เกม
อ๋อนี่ส่งให้อะไร
อ๋อเหรอนี่อ๋อ
ไม่เตรียมเตรียมนี่เออ
ไม่เตรียมกันเลย
อ๋อแพ้เธอโอเคโอเคโอเค
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ยาแก้แพ้ต้องเข้าแล้วลูก แพ้อะไร
แพ้เธอ เนียนปะโอ๊ยช้อนตบหน้ากู อย่างงัดจมูกหนูค่ะพี่
ขอโทษขอโทษ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะ
กินเออได้ เราเรียนต้องเรียนรู้กันเนาะ
โอเคโอเค
โอเค โอเคเฮ้ยมันมีอันใหญ่ด้วยค่ะ คน ในนี้มีไข่มุกเราจะมารีวิว ขนมกัน นี่ก็จะมี มัน มีไข่มุกเล็ก ไข่มุกใหญ่ แล้วก็มีอะไรอ่ะ
คือมันไม่มีอะไรจะพูดจริงแหละ
อันนี้คือขนมอะไรอ่ะ
อ่ะลองชิม จะชิมหมดนั่นเลยเหรอคะ
ขนมผิงเหรอ
หมดนั่นเลยเหรอ ลำดวน
ลำดวน
หีบลำดวนเป็นไงอ่ะ
ง งงง
บางคนเขาทำงานอยู่จะแอบดูยังไงคะวันนี้
ก็แอบดูเลยไม่ต้องสนใจหรอก
ใส่หูฟังไงแล้วเอาผมปิด
ใส่หูฟังอืมเอาผมปิดปิด
วันนี้ทำบ่อย
นี้เหรอ
ใส่หูฟังแล้วเอาผมปิดเอาผมปิดหู
เอาผมปิดหู
อืม เฮ้ยอร่อยนะเหมือนขนมผิง
อืม เออไม่ใช่ขนมผิงเหรอ
กีบลำดวนปะกีบลำดวน
กีบลำดวนว่ากีบลำดวน
อืมเห็น
สวัสดีค่ะทุกคนพี่มีไม่ช่วยพูดเลยอ่ะ
พี่มองไม่เห็นเลยเขาเห็นอะไรกันสายตาสั้น อืม
พูดถึง อี พี ห้ากันได้นะ
อุ๊ย
อุ๊ย อี พี ห้าเกิดอะไรขึ้น
คือคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเยอะกว่านี้
อีพีห้าเกิดอะไรขึ้นมันเกิดด้วยแล้ว
เออว่ะ
อี พี ห้ามันเกิดไปแล้ว
อี พีห้า
คือ อี พี ห้าเปิดมาอย่างเศร้าอ่ะ
แต่เดี๋ยวก็ happy แล้ว
อืม
หรือเปล่า
ใช่
นะคะ อี พี ห้าเป็นไงกันบ้างทุกคน
คือซึมเลยอะดูเสร็จแล้วซึมเลยอะ
วันนี้กินยังไงอ่ะ
แง่มเลยลูกแง่มเลย
เอ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
อุ้ยไม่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  จริงเหรอคะ
สิ่งนี้คืออะไรคะ
สิ่งนี้คือเบเกิลแล้วก็มีครีมชีสแล้วก็มีบลูเบอรี่
เบเกอร์
มาดูกันว่า
งาม
เอาเลย
เฮ้ยหาตั้งกล้องก่อน นี่นี่
อร่อยกว่าที่พี่ทำไหม ไม่ตอบน่าจะเป็นคำตอบ
พี่มีทำอะไรที่สุดก็
อืม
อร่อยอะอร่อยวะ
อืม
ทุกคนอันนี้อร่อยมากอ่ะ อ้าวอ้าม อ้าม ไม่กัดอีกงั้นกินเอง อืมอร่อยอ่ะ
อยากดู อี พี หกแล้วครับ ขำอะไรอ่ะ
อร่อยเครียด
เอ้า
อร่อยแล้วเครียดอ่ะ
จริงเหรอ
อืมเครียดลอง
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่กินก็ได้
กลัวไม่ค่อยชอบอะไรแบบ
กลัวขนมปัง
เลอะเลอะอะเออแบบแบบแบบเหลวๆอ่ะ
แต่คุณทำบลูเบอร์รี่ครีมชีสให้ผมนะ
ก็เอาทำให้คนอื่นกินไงแต่อันนี้มันแบบ
อันนี้อร่อย
จริงเหรอ
ลองเปิดใจไม่เละไม่เละ กินแยมปะ
ไม่ค่อย อืมเอ้า
รีวิวด้วยเราจะอยากเป็นเชฟไหมอยากเป็นนักรีวิวอาหารไม่ใช่หรอ
มันของคาวหรือของหวาน
ของหวาน
แล้วมันคาวๆเปรี้ยวๆอะไร
มันบลูเบอร์รี่นะ แปลว่าอะไร ข้าวคาวเปรี้ยวๆไหนบอกไม่อร่อยกินหลายคำอยู่นะ
อืมอร่อยอร่อยดีอร่อยดี
กินหลายคำอยู่นะ
ห่วงเหรอ
ขึ้นจริงนะ
คือหมายความว่าอะไร
เออเปล่าไม่เห็นบอกไม่อร่อยแต่กัดไปสามสี่คำ
อืมก็ชิมให้มันรู้รสให้ทั่วถึงอ่ะ
อ๋อ คนมา ว้าว
สงสารคนที่ทำงานอยู่จริงๆอ่ะ
ทุกคน คือจะมาอธิบาย ขนม กิน
กินฉ่ำเราควรทำรายการกินเนาะ
คือ ใช่ทุกคนถ้าอยากให้พวกเราทำรายการกินกด กดหนึ่ง
แต่เราจริงใจเกินไปปะแบบว่า หน้ามันออกเลยแบบว่า
อร่อยไง
อืมอันไหนอร่อยก็คือแบบ
อร่อยอร่อย เราจะมาไลฟ์ให้ดูตอนกินแบบสักแบบเที่ยงคืนอะไรเนาะ
เออแต่ก่อนพี่ชอบไลฟ์ตอนตีสาม
แล้วทำไม
คนดูเยอะมาก
เพื่อ
เอ เอส เอ็ม อาร์ กินหม่าล่า
จริงปะ
จริง
ใครทันพี่มี่ตอนยุคไลฟ์ TikTok กินหม่าล่าตอนตีสามคอมเมนต์
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หม่าล่าอะไรนะ
อ้าว
ปลาแซลมอนดอง
กินแซลมอนด้วยเหรอไหนบอกไม่กิน
กินแซลมอนดอง
มันไม่กินแซลมอนดิบ
กินแค่กินแค่แซลมอนดอง
แต่ไม่กินแซลมอนดิบ
ใช่แต่กินแซลมอนดอง
แล้วแซลมอนดองดิบไหม
ดิบแต่ว่า ก็บอกว่าชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไง เวลากินแซลมอนดองมันได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็สาหร่ายคือยอมที่จะกินแซลมอนดองเพราะอยากกินสาหร่ายอยากกินซีฟู้ด
แต่ชอบกินแซลมอนดิบไหม
ไม่ แปลกๆปะเป็นคนแปลกๆปะ แล้วแบบเวลาเสียงสาหร่ายที่มันกรอบๆอ่ะ
ไม่แปลกนะ แล้วแซลมอนไม่ขัดอารมณ์เลยเหรอ
โหฟิน ไม่คือถ้าแซลมอนมันเด้งดีอะชอบถ้าเละไม่ชอบ
โอเค เข้าใจตรงกันนะทุกคน
หนึ่งนาทีสุดท้ายเนาะ
มีอย่างที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าเรารีบ
อร่อยมาก
อืม นี่
อร่อย
ใช่น่ารักไหม
คือได้มาวันนี้มันเป็นสร้อยที่เปลี่ยนอุณหภูมิตามความฮอตของเรา
นั่นแต่พี่เขาบอกไม่เปลี่ยนเลยลูกสงสัยไม่ฮอต เขาบอกทำไมไม่เปลี่ยนทำไม
อยากเอาอยากเอาหัวโขกโต๊ะ
เขาบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนสีเพราะหนูไม่ฮอตลูกหนูน่ารักนี่เขาบอกอย่างงี้เออเขาบอกว่าเพราะหนูน่ารัก
เอาเหรอ แล้วถ้าที่ไม่ใส่เป็นไง
สีแดงอะ
สีแดงมันคืออุณหภูมิเย็นนะเว้ย
เอาเหรออ้าวแล้วนี่สีนี่คือฮอตคือเป็นสีนี้เหรอ
เออ เราคือฮอตวันนี้ฮอต
เอาเหรออ
อืมื
มฮอตจะเป็นสีนี้เขาหลอกขายอ่ะนี่ว่า
เฮ้ยอย่าอย่าว่าป้า
แต่ว่าแต่ว่าสวย
เราลองเราลองไปแช่ ลองไปแช่ตู้เย็นดู
นี่นี่ได้นี้ด้วย
ใช่ทุกคนมันคือผีเสื้อด้วยนะ
นี่มีสร้อยผีเสื้อ
รู้สึกเหมือนขนมปังติดฟันแป๊บนึง
ไหน นิดนึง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  ขอบันนี่เคลียร์ฟันแป๊บนึงนะคะ นี่สร้อยน่ารักไหมเป็นรูปผีเสื้อ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ใครคิดถึงก็
เปิดดูซีรีส์แล้วได้
เปิดดูซีรีส์พวกเราได้นะคะ
เปิดดูซีรีส์เรา อี พีห้าครับผม
ได้
บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอดู vlog วันนี้ด้วยนะคะ
เออบ๊ายบายนะครับอีก
เอาห้ามพูด
อะไรอะพู
อะไร อ่ะไม่เป็นไรโทษ ไม่เป็นไรนะ
บ๊ายบายนะคะ คนดูสองพันล้านคน เราไปเจอกันใหม่ค่ะ